นี่ สวัสดีน้องด้วยนะครับ น้องแคดดี้อ๋อแคดดี้สาวขายแหนมเมืองปักเซ นี่ อธิบายสินค้าหน่อยอธิบายสินค้าหน่อยไหนๆมันแตกต่างกันยังไง
ส้มหมูอันนี้เป็นส้มงัว
อ๋อ
บางคน เขาก็สิมากินหมูบางคนก็มากินเนื้อ
อ๋อแล้วถ้ามักน้องอ่ะ
ทักมา
ต้องซื้อหมดเลยเอ้ยทักมานี่ คือ มัด ยางเส้นไว้สีเหลืองนี่คือหมู
โดย
แล้วสีแดงนี่ก็คือเนื้อ
โดย
ขายยังไง
ห่อ4,000
ห่อละ 4,000
โดย
เหมือนกันทั้งหมูทั้งเนื้อ
แต่ถ้าขายแบบขายส่งให้เขาไปขายสิเขาสิขายแบบ10ห่อต่อ35,000
อ๋อ10 ห่อ 35,000
โดย
ก็คือว่าแต่10 ห่อเนี่ยผสมได้ไหมหรือว่าต้องอย่างใดอย่างเดียวได้เหมือนกันใช่ไหม
ไล่ไล่ไล่ผสมได้ โดยราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเดียวกัน ทำไมยิ้มน่ารักจัง ใน เปิด ชิ้นหมูให้พี่ดูหน่อยกับชิ้นเนื้อทีละอย่างนี่
เอ๊
อันนี้
เมื่อกี้หนูเปิดไปแล้วนี่
นี่ เดี๋ยวผมจะอุดหนุนน้องเขานะอันนี้แผ่นหนึ่งแผ่นสองแผ่นสอง
อันนี้
อ๋อไม่หนาไม่หนาไม่หนาอ๋อไม่หนาไม่หนา
ห่อมาสอนห่อเอง
ห่อเองหรือเปล่าไม่ได้ห่อเอง
ห่อเองกับมือ
จริงเหรอ
เฮ็ดเองกับมือเลย
โอ้โหทำเองกับมือด้วย ดีแล้วถ้าทำกับมือนะทำอย่างอื่นไม่ได้นะ เดี๋ยวยกมาตั้งตรงนี้ให้พี่หน่อยยกมาตั้งตรงนี้ให้พี่หน่อยนี่คือหมูเนื้อ นี่ นี่เนื้อเนื้อมาตั้งฝั่งนี้หน่อยเนื้อมาตั้งฝั่งนี้หน่อย นี่ครับการขายนี่เห็นนะ โดแม่สนใจแล้วหน่อย
ห่อ4,000
ดูครับน้องเขาขาย นี่ครับเนื้อเขาก็จะแบบสีออกจะเข้มๆแบบนี้นะ เนื้อน่ากินมากเลยนะเราไปปิ้งนี่แบบโอ้โหนะหอมๆเนาะ แต่เราเป็นคนมักหมูนะนี่หมูก็จะมีหนังด้วยนะนี่
อืมอันนี้ก็มีคือกัน
อ๋อนี่ก็มีเหมือนกัน
เลย
โอ้โห ขายทุกวันไหม
เลยขายสุด
เวลา
5 โมงตี 5
ตี 5ตอนเช้าอะนะแล้วเราตื่นตอนไหนเนี่ยมาขายตี 5เนี่ย
ตี 4
ตี 4แล้วก็ตี 5มาขาย ทันเหรอชั่วโมงเดียวนี่ทันเนี่ยแสดงว่าอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
โดยใกล้ๆเอง กับ
อ๋อ
ประมาณตี 4
ไม่ต้องบอกพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ค่อยไปเที่ยวบ้านดีกว่าแบบนี้ น้องสะดุ้งเลยโอ้ตื่นโอ้โหตี 4แล้วก็ออกมาขายตี 5แล้วเก็บประมาณกี่โมง
เบิดกับประมาณ9
ประมาณ
โมง 10 โมง
โอ้9 โมง 10 โมงแหมตลาดปักเซใช่ไหมตรงนี้เขาเรียก
ตลาดดาวเรือง
ตลาดดาวเรืองแหมใครมาปักเซต้องรู้จักตลาดดาวเรืองอะนะมาอุดหนุนน้องได้นะเนี่ยฮะ
แวะมาอุดหนุนได้
อะไรนะ
แวะมาอุดหนุนได้
มาอุดหนุนหน่อยนะ แค่น้องยิ้มก็ละลายแล้วพี่เอาเนื้อ5หมู5เนี่ยเอาอันที่แกะไปด้วยเลยแหมอุดหนุนน้องหน่อย เนี่ยขายให้เขาก่อนก็ได้ น้องน่ารักมากเลยนะน้องแคดดี้นะ นี่ครับเป็นตอนเช้านะน้องก็ขายกันสดๆเลย
ถามหอสิจะเอามา ເອົາໄປຂາຍ ຂາຍ 10 ໜຶ່ງ 35 ເອົາໄປ 10
น้องนี่แบบกินขาดเลย ทะลุกล้องเลย ความน่ารักทะลุกล้อง เดี๋ยวพี่ย้ายมาอยู่ปากเซละ จะมากินแหนมน้องทุกวันเลย กินจนกว่าน้องจะใจอ่อนนะทุกคน นี่ นี่ครับ ผมซื้อไปนะ เดี๋ยวจะพากลับไทย ไม่รู้ว่าจะได้ถึงไทยหรือเปล่านะ อาจจะหมดซะก่อนนะ อร่อย อร่อยมากนะ ยิ่งถ้าเอาไปย่างเอาไปทอดให้มันหอมขึ้นนี่แบบ อื้อหือ แต่ทำไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้ว่าแม่ค้าจะไปทำให้หรือเปล่านะ ผมก็ลุ้นอยู่นะ นี่ เดี๋ยวมีเวลาจะให้น้องเขาไปปิ้งแหนมให้กินนะ ถ้าใครอยากเห็นคลิปน้องไปปิ้งแหนมให้กิน คอมเมนต์รัวๆ ข้างล่าง ช่วยกันแชร์นะ นี่
ດຽວໄປເຮັດໃຫ້
นี่ เดี๋ยวไปเฮ็ดให้
ເຮັດໃຫ້ພ້ອມ
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยนะ นี่
ອັນ 10 ห่อ
10 ห่อ ครบนะ ครบไหม ห้ามเลิก
โอเค
โอเค ขอบคุณนะครับ แน่ ขอบคุณ นี่